อันนี้มันหายห่างหายไปสักพักแล้วเนาะ
ถือว่าการเปิดปีใหม่นะครับผมกับการเขาเรียกว่าเปิดช่วงท้ายปีเนาะเพื่อที่จะ
ส่งท้ายปีเขาเรียกว่าส่งท้าย
ส่งท้ายปี
ปีใหม่
เรื่องนี้ครับ Boy Never รับเล่นเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
วันนี้ได้มาบวงสรวงก็ถือว่ามาเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย
ครับ
นะครับผมจะได้แบบว่าปังๆเนาะเดี๋ยว on air ช่วงเมษาด้วยช่วงวันเกิดคิมด้วยคิมก็เลยแบบว่าตั้งใจมากครับกับการบวงสรวงในครั้งนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้วบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีมากด้วยของเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่โอ้โห
สถานที่แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ด้วยกัน ว่าทุกอย่างมาดูเป็นใจหมดเลยแล้วก็เลยคาดหวังว่าการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็คงจะราบรื่นแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วเหมือนกับว่าบทเรื่องนี้เราได้เปลี่ยนแบบ เตอร์ใหม่ด้วยค่ะคือ ยังไงบ้างคะ
อ่า ก็คือ อย่างหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาของทั้งพี่คิมมอนและคอปเตอร์เนี่ยคือหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันก็จะมีความเป็นเหมือนกับติด comedy เนาะ
เป็น comedy
ติด comedy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเล่นในแนวแบบ cartoonist หน่อย ๆ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้เนี่ยพอเราเริ่มคุยแนวทางกันหลังจากที่เราถ่ายทำ pilot กันเสร็จปุ๊บ ทุกคนทั้งทางทีมงานของ Meta One ช่องวัน 31 เอง หรือว่าทีมนักแสดงแล้วก็รวมถึง
ครับ
acting coach ด้วยเนี่ย
ครับ
เขาเล็งเห็นว่าเขาอยากจะพลิกบทบาทให้มันลึกขึ้นให้มัน deep ขึ้นให้มันข้นขึ้น เรื่องนี้เนี่ยมีความ realistic ที่สุดเท่าที่จะทำได้ในส่วนของการแสดง แต่ว่าใน part ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความเป็นแฟนตาซีผสมเข้าไป
มันมีความ magic นะแต่ว่าเป็นความ magic ที่ทาง
ใช่มีความเป็น magic หน่อย
acting coach ทางผู้กำกับเองเนี่ยเขาตีความว่า อยากจะให้มัน real
ๆใช่ครับ
ไม่อยากให้มันเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็เลยน่าสนใจมากๆครับเราถึงขั้นไปเรียน
ใช่ครับ ถูกต้อง
acting เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเรื่องเกี่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
เรื่องความ real อะ
เรื่องความ real คือ เป็นเรื่องที่ มากแล้วก็การบ้านกันอย่างหนักมาก เพราะว่า มันเปลี่ยนไปแล้ว character เนี่ยมันมีความลึกขึ้น แล้วก็เป็น character ที่ เราก็ไม่เคยได้สัมผัสมุมมองอะไรแบบนี้ของการแสดงมาก่อน ทำให้เรา เขาเรียกว่าการสร้างตัวละครนี้ให้มันจริงที่สุด ให้คนดูเชื่อว่าตัวละครนี้มีชีวิตจริงในโลกจริงๆการบ้านและโจทย์ที่สำคัญที่เรากำลังเผชิญกับมันอยู่ครับ
character เนี้ยค่ะมันมีเสน่ห์ยังไงที่ทำให้แบบแฟนเราต้องมาดูเรื่อง
ผมว่าของพี่คิมก่อนเลย มีเสน่ห์มากตัวนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ย pilot ออกมาแล้วครับ แล้วก็ตัวละครสิงหาเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบ หนุ่มต่างจังหวัด อยู่บ้านทุ่งบ้านนา
ใช่
แล้วทีนี้ก็จะแบบว่า เล่นใหญ่ๆหน่อยแบบตลกตลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พอ pilot มันออกมาใช่ไหมแล้วผมก็ไป รายการหนึ่ง แล้วผมก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับว่า
อ่า
บอลผู้จัดนะครับผมมีเรื่องไหนติดต่อเข้ามาว่าผมอยากเล่นบทมาดแมนใช่ไหมทีนี้เนี่ย
อ่า
ครับเขาก็เลยทำการแก้บทใหม่อะไรใหม่หมดเลย ให้ผมเนี่ยดู smart มากขึ้น ดูแบบว่าไม่ติดเอาฮาแล้วอะไรเงี้ยเป็นสายเข้มๆขรึมๆนักเลงนักเลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นสิ่งที่ให้ติดตามในตัวผมก็คือการเปลี่ยนไปของตัวผมนั่นแหละครับ ผมจะเล่น
ใช่ครับ
ขรึมโหดได้ไหม
คือมันมีทั้งความขรึมความโหดและที่สำคัญคือตัวละครของสิงหาเนี่ยมันเป็นตัวละครจากอดีตที่เข้ามาสู่เรื่องราวในปัจจุบันทำให้ความมาดของมันที่แบบต้องคงอยู่อ่ะแล้วการเอาตัวรอดใน ยุคปัจจุบันที่มันโผล่มาเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงอันนี้คือเสน่ห์ของตัวสิงหาเลยแล้วก็ส่วนของตัวกันเนี่ยคือจริงๆผมก็ได้รับเล่น character ในส่วนของแบบความเหวี่ยงความแบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นแบบว่าขี้เหวี่ยงมาหลายๆเรื่องแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วมันจะเป็นคนที่เอ้ยมันไม่ได้เหวี่ยงแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกมีความสุขกับชีวิตที่มันอยู่นะตอนนั้นมันเลยทำชื่อเรื่องว่า Boy Never Smile
มันคือข้างในอะเนาะ
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมันก็คงจะแบบว่าสำรวจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของตัวละครเป็นหลักแหละครับว่าเอ๊ะเหตุผลใดทำไมตัวละครนี้ถึงไม่ยิ้มและเหตุผลใดที่ตัวละครอย่างสิงหาเนี่ยต้องมาทำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในเรื่องนี้ค่ะ จะมีฉากหวานๆให้แฟนๆได้ติดตามไหมคะ
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีอยู่แล้ว
จิ้นขนาดไหนมันแบบสู้คู่อื่น
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีจิ้นอยู่แล้ว ตาม อันนี้ตอบได้ครับ ตามสูตรการสัมภาษณ์ด้วยรอดูในซีรีส์นะครับผม
จริงๆแล้วมัน ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแหละครับผมถือว่าเป็นจุดแข็งของพวกเราด้วยนะ
เออมัน
เราทั้งค่อนข้างจะมีความภาคภูมิใจ หรือพี่คนเดียววะ ผมคนเดียวแล้วกันครับผม
เอาพี่พูดพี่พูด
ว่าผมภูมิใจในพวกการเล่นฉาก เข้าคู่เข้าพระเนาะ
อ่า
เรารู้สึกว่าแบบว่าเป็นอะไรที่เรามีความสุขเพราะว่าเข้ากับน้องแล้วมันอยู่กันมานานอ่ะมันสบายใจเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้ามีขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็รอติดตามนะครับรับรองว่าดีแน่นอน
ใช่ อืม คือส่วนตัวผมมองว่าคือไอการที่มันจะมี love scene หรือว่าซีนจิ้นใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นไปคล้องกับเรื่องที่ดำเนินไปแล้วมันมีสมเหตุสมผลและทำให้เรื่องดำเนินต่อไปอ่ะเออมันก็ดีที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเรื่องเนี่ยผมมองว่าถ้ามันไม่ได้แบบว่าส่งผลอะไรมากมายแต่ว่าแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องเดินอ่ะถึงมันไม่มีแต่ถ้าเคมีนักแสดงแบบแล้วเขาเล่นกันดีเขาเล่นกันได้อ่ะมันก็อาจจะเป็น way ที่ดีที่สุด ว่าคิดว่ารอติดตามดีกว่าครับในซีรีส์
อันนี้เชิงวิเคราะห์เชิงวิเคราะห์
เชิงนี่เลยเชิงเลย
เชิงเขาเอาเชิงเขา
เชิงเชิง เชิงทะเลชายทะเลอ่ะ
ไม่มีเชิงทะเลมีแต่เชิงเขา
อ่ะ อะไรนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามนะครับผมก็
คิมมอนจุดดีเจครับ
ครับผม CC คอปเตอร์ครับนั่นมัน IG พี่ สำหรับซีรีส์ Boy Never Smile นะครับผมก็ทุกคนสามารถติดตามได้ทางช่องวัน 31 นะครับผมก็จะ on air ในช่วงเดือนเมษาปีหน้านะครับผม หรือว่าถ้าเทปนี้ออกไปออกเลยป่ะ วันนี้ผมสัมภาษณ์เสร็จเราเทปออกเลยป่ะ ปีหน้าครับ
เขาเอาขนุนผมไปแล้วอ่ะ สัมภาษณ์นานนะ
เออ
ดูนี่ไม่มีเหลือแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้กินทองหยิบทองหยอดส้มกล้วยแล้ว
เสียใจเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ไงแม่เก็บไว้ให้แล้ว
แม่เขาบอกว่าให้เอามากินได้เลยตอนนี้สัมภาษณ์อยู่กินได้ด้วย
ไม่เราเล่นโอเคมีคนเอาให้เอาต่อครับต่อ
อ๋อ ต่อมีคนเอาให้แล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วพี่ๆสองคนค่ะร่วมงานกันมานานแล้วอย่างเงี้ยแบบเออตลอด ระยะเวลาที่ร่วมงาน
ระยะเวลา
อ๋อผมก่อนดีกว่าครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าทำงานกับคอปเตอร์แล้วผมสบายครับคือผมทำงานง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วย part การแสดงผมเป็นคนที่ไม่ได้แสดงเก่งอะไรมากครับ ถ้าผมใช้วิธีการรับ react จากคู่แสดงเพราะฉะนั้นคู่แสดงง่ายครับการที่มีคอปเตอร์เป็นคู่แสดงด้วยทำให้ผมแสดงดีขึ้นด้วยครับยังไงก็ขอบคุณคอปเตอร์ที่แสดงคู่กันเพราะงั้นผมสบายใจทุกครั้งที่แสดงคู่กับคอปเตอร์ครับ
ไหว้ผมสิพี่
มันต้องไหว้ด้วยเหรอ
<laughs> ขอบคุณไง อ๋อเราเล่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าไหว้เลย ครับผมในส่วนของผมเองก็ทำงานแบบมันรู้ใจกันหมดแล้วมันเข้าขากันคือใน part ของการทำงานนี่คือแบบ เรื่องการต่อบทอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเรารู้สไตล์กันอยู่แล้วเรารู้จังหวะกันและกันมันทำให้การทำงานเนี้ย
อันนี้สำคัญ อืม
มันค่อนข้างง่ายมากเลยไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานการแสดงนะในการทำงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สไตล์กันและกันหมดแล้วมันเลยทำงานกันเลย blend กันนะครับค่อนข้างที่จะแบบ ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องไป blend กับคนอื่นมันจะ smooth เท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของการที่เราทำงานมาด้วยกัน6 ปีอะครับ ครับมัน perfect ครับ
มัน flow มัน flow อืม
มัน flow
แล้วเหมือนเราเป็นคู่จิ้นวายยุคแรกๆเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ยังมีพี่คิดพี่สิงโตที่เขามาก่อนพวกเรา
แรก
ยังมีพี่ไว้ยังมีกัปตันที่เขามาก่อนพวกเรา
เราลองฟังคำถามดูสิอาจจะดีขึ้น
ครับ
เราคือเราเป็นคู่จิ้นที่แบบโด่งดังมา
มาระยะหนึ่งแล้ว
มาระยะหนึ่งนะครับ
ระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกไงว่าแบบเออวงการซีรีส์วายตอนนั้นกับตอนเนี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไง
เอาสบายแล้วเปิดโต๊ะเลยพ่อ
แตกต่างกันมากครับแล้วก็ ปัจจุบันอ่ะผมเรียกว่าซีรีส์วายเป็น mainstream แล้วกันของอุตสาหกรรมบันเทิงประเทศไทย
เย็บ ประเทศไทย
บ้านเราเป็นตั๋วเบิกทางของหลายๆคน
ตั๋วเบิกทาง
พูด ตามตรงนะมันเป็นตั๋วเบิกทางสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาตามหาความฝันในวงการบันเทิงและตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่รองรับ
เออ อืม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 จริงจริง อืม จริงจริง อืม
เยอะมากๆก็ดีใจ
อืม
อุตสาหกรรมนี้ที่มันเติบโตได้ขนาดนี้ แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าผลงานในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับมีการแข่งขันกันมากขึ้นเนาะแต่ละเรื่องแข่งกันทำดีขึ้น production ยิ่งใหญ่ขึ้น บทเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีมาให้เห็นตลอด ก็ย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับเรื่องสมัยเราตัวเองตอนนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงแหละว่า production ในสมัยนั้นก็ไม่ได้สามารถสู้สมัยนี้ได้ทุกอย่างตอนนี้มันพัฒนาขึ้นหมดแล้วครับแล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในฐานะการเป็นนักแสดงครับก็คือต้องปรับตัวตามให้เขาให้ทันทุกคน
ถูก
ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเราไปให้มันเท่าทันกับบท
อืม จริง
ให้มันเท่าทันกับยุคสมัยเท่าทันกับ
ครับ
production ทุกๆอย่าง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของคนดู
ครับ
นะครับพอมีซีรีส์เยอะๆมีอะไรเยอะๆเป็น mainstream ขึ้นมาเนี่ยเพราะงั้นทุกๆอย่างเนี่ยของซีรีส์เองก็ต้อง
ครับ
up ยกระดับไปด้วยนะฮะรวมถึงเรื่องนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยกระดับ พวกเราอีกหนึ่งขั้นเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ทำถึงผลงานเพลงบ้าง
ครับ
ครับผม
เร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงแบบให้
ใช
ใช่ BKC
่ BKC SP5 ครับผมก็เป็นผลงาน
ครับ
unit แยกของวง SP5 นะครับประกอบไปด้วยบาสคิมแล้วก็คอปเตอร์ครับ
ครับผม
ก็เป็นเพลงมีชื่อเพลงแล้วเนาะ
มีเขาเหงาได้ไง วันนั้นพวกพี่ๆก็ไปทำข่าวกันนี่ครับ ใช่ไหม
มีเขาเหงาได้ไงครับ
มีเขาเหงาได้ไงครับ
ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือประมวลผลแล้วก็น่าจะได้ปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผม
ถ่ายเสร็จแล้ว ปล่อยเร็วๆนี้อาจจะเป็นนะครับ คาดว่าปีหน้านะครับก็คือต้นปีเลย
ต้นปีหน้า
ก็คือเปิดมาไม่นานทุกคนก็จะได้ทั้งดู MV ทั้งดูพวกเราอาจจะมีแสดงเปิดไหมไม่รู้พูดไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีงานให้ทุกคนไปเจอกันในวันเปิดตัวพวกเรานะครับ ก็มีเขาเหงาได้ไงนะครับผมก็ฝากด้วยสำหรับ Star Update ขอโทษครับ
ได้ได้
มีเขาเหงาได้ไงนะครับ แล้วก็คือ MV เนี้ยความพิเศษก็คือเราได้พี่เติร์ดที่ ให้ แล้วก็มีทีมงานผู้กำกับที่เราทำงานมาด้วยกันค่อนข้างยาวนานและในส่วนของ part เพลงนะที่ช่วย
ครับผม
นะครับผมส่วนเรื่องแบบว่าส่วนร่วมเนี่ยพวกเราสามคน นี้ก็ค่อนข้างเต็ม เรา อัปเดตเพลงกันอยู่แล้วครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ ก็พอเพลงปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ฝากทุกคนดาวน์โหลดในทุกสตรีมมิ่งนะครับผมที่ปล่อยนะครับผมฝากพี่ๆสื่อทุกคนดูใน YouTube นะครับผมวันละสักประมาณ100รอบไม่เกินนะครับ
นี่ฝากสื่อปั่นวิวเหรอ
ใช่พี่
คุณมาสู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสมกับการ
ใช่ครับ ช่วง รุ่นเดอะรุ่นเดอะ
นั่นเด้อ
ช่วงนี้ที่ ก็อยากจะคึก ครับ
ไป
แล้วอยาก